สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ ช่องแพรพารวยเฮานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ได้เฮ็ดช่องทางขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง YouTube ช่องใหม่นะคะท่านผู้ชม เป็นช่องเกี่ยวกับฟรีสไตล์สบายๆนะคะ ทั้งช่องก็ขอฝากช่องใหม่นี่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เป็นช่องแพรพารวย Channel เนาะค่ะ เพิ่มคำว่า Channel เป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ เป็นสองช่องทางที่แพร ได้เฮ็ดขึ้นมานะคะก็จะได้มีช่อง ที่สบายๆแล้วก็ช่องตัวเลขคนละช่องทางนะคะ สำหรับช่อง แพรพารวย Channel เฮานะคะ ก็เพิ่งจะเฮ็ดคลิปใหม่นะคะท่านผู้ชมก็บ่ทันมีผู้ติดตามหลายนะคะฝาก FC แฟนช่องเฮาเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้แก่ แพรแหน่เด้อค่ะเด้อในช่องทางใหม่นี้นะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ได้นัดหมายกับเซียนสมุทรสาครไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรเฮากับบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังเนาะค่ะท่านผู้ชม แตกจังๆเข้าปังๆเลยนะคะสำหรับน้อยปกติของเซียน เลขที่ออกคือ 442เนาะค่ะ เลข 4224 ตัวนี้เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้เลยนะคะ เกือบ3ตัวแตกเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะก็ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่มีโชคนะคะสำหรับคนที่บ่ทันได้โชคก็บ่ต้องเสียใจนะคะ งวดนี้ก็ตามแนวทางกับเซียนเฮาใหม่ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดใคร FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะเซียน วันนี้ได้ฤกษ์ดีอีกแล้วนะคะเซียน ลงสูตรหวยรายวันฝากแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรก็ไม่ทำให้แฟนช่องผิดหวังเหมือนเดิมนะคะ และหวยฮานอยปกติเรามาจังๆเลยนะคะเซียนเกือบ3ตัวแตกเลยค่ะงวดที่ผ่านมา
ครับ
เลขที่ออก442เรียนเซียนให้ 524นะเซียนเฉียดฉิวไปแต้มเดียวค่ะเมื่อกี้
ครับ
แต่ก็2ตัวก็มาจังๆเหมือนเดิมค่ะยินดีกับคนที่มีโชคนะคะงวดที่ผ่านมา สำหรับงวดนี้ เป็นงวดของวันพุธที่26นะคะเซียน ก็เข้าเรื่องเลยนะคะเซียน
ครับ
งวดนี้
ครับ
เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งเลยค่ะ
งวดนี้เลขวิ่งก็มี 0
มี0ค่ะเซียน
มี4
4ค่ะ
มี8
แล้วก็8ค่ะ
ครับ จับคู่
ค่ะ
ก็มี03
จับคู่มี03ค่ะ
06
06ค่ะ
70
แล้วก็70ค่ะ
09
09ค่ะ
81
แล้วก็81ค่ะ
38
แล้วก็38ค่ะ
48
48ค่ะ
68
68ค่ะ
ครับ
ค่ะเซียนจัดให้แค่8ชุด8หางนะคะเซียนเลข2ตัว
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวค่ะ
3ตัว018
018ค่ะเซียน
096
แล้วก็096ค่ะ
แล้วก็987
แล้วก็987ค่ะ
304
แล้วก็304ค่ะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เซียนสมุทรจัดให้คัดให้น้อยๆเน้นๆกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนงวดนี้
ครับ
ค่ะเลข2ตัวเซียนสมุทรจัดให้8ชุด8หาง มี03 06 70 09 81 38 48แล้วก็68ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวเซียนจัดให้4ชุด4หางมี018 096 987แล้วก็304ครบถ้วนนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเรานะคะเซียน ในงวดนี้ค่ะ
เน้นที่81
เซียนเน้นไปที่81ค่ะ
แล้วก็38
แล้วก็38ค่ะ
แล้วก็06
แล้วก็06ค่ะ
ครับ
เน้นแค่3ชุด3หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวค่ะ
3ตัวเน้น018
3ตัวเน้นไปที่018ค่ะ
แล้วก็304
แล้วก็304ค่ะเซียน
ครับ
3ตัวเน้นเซียนก็นัด คัดให้แค่2ชุด2หางเน้นๆนะคะเซียน งวดนี้เซียนคัดให้น้อยทั้งเลข2ตัว3ตัวเลยค่ะ
ครับ
สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันพุธที่26ก็ขอให้เลขเซียนเราแตกรัวๆยกช่องเหมือนเดิมนะคะเซียนท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราในค่ะเซียนในงวดนี้
ครับขอให้ FC ของช่องแพรพารวยโชคโชคหมานหมานเฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอให้เลขแตกรัวๆทั้ง2ตัว3ตัวนะคะเซียนขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครเฮา งวดวันพุธที่26กรกฎาคม2566นี้นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนกับเขาจังๆมาแล้วนะคะสำหรับน้อยปกติงวดนี้เซียนก็จัดให้ต่อน้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะเลข2ตัวเซียนคัดให้แค่8ชุด8หางมี03 06 70 09 81 38 48แล้วก็68นะคะเซียนสมุทรเน้นให้แค่3ชุด3หางคือ06 81แล้วก็38นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้4ชุด4หางมี018 096 987แล้วก็304นะคะเซียนสมุทรเน้นให้2ชุด2หางคือ018กับ304เน้นๆนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนสมุทรเฮาผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้นะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขทุกตัวมีเขาใดรู้ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายทั้งเจ้าก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ